วิดีโอชัดขึ้นจากการตั้งค่าในมือถือและก็ในแอป KineMaster ง่ายๆแบบนี้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เราไปที่กล้องถ่ายรูปค่ะ เพื่อตั้งค่า ความละเอียดของวิดีโอของเรานะคะ เมื่อเราเข้ามาในกล้องถ่ายรูปแล้วนะคะ ให้เรากดที่ ฟันเฟืองนะคะ การตั้งค่านะคะ
เราจะต้องดูที่ขนาดวิดีโอนะคะ กล้องหลังนะคะ ขนาดวิดีโอกล้องหลังกดเข้าไปเลยค่ะ เราจะต้องเลือกที่ 16:9 นะคะ ถ้าเราทำคลิปลง YouTube นะคะ 16:9 แล้วเลือกความละเอียดที่สูงสุดเลยนะคะ ตรงนี้โอเค เราตั้งค่า ทีนี้มาดูนะคะ ตัวแอป KineMaster นะคะ วันนี้อินได้ค้นพบว่า มีการตั้งค่านิดหน่อยนะคะ เพื่อทำให้ ตัววิดีโอของเรานั้นนะคะ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้ามือถือของใครนะคะ หรือว่ากล้องในมือถือเนี่ยของคุณเนี่ยความละเอียดมันที่ 1080p นะคะ แต่ว่าในแอป KineMaster มันยังขึ้นที่ 720p นะคะ ไม่มีเมนู 1080p มาให้คุณทำการไปตั้งค่านะคะ หรือว่าเซตนะคะ หรือว่าทำการตรวจสอบ แอป เครื่องมือของเราก่อนนะคะ ด้วยการเข้าไปที่ รูปฟันเฟือง
นะคะ ที่การตั้งค่านั่นเองนะคะ แล้วเราไปตรงที่คำว่าข้อมูลนะคะ แล้วไปตรงที่ข้อมูลความสามารถของอุปกรณ์ นะคะ เมื่อก่อนนะคะ ตรงนี้ของอินนะ มันจะเป็น 720p เท่านั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้อินได้ค้นพบวิธีการทำให้มันเป็น 1080p ขึ้นมานะคะ เพราะโทรศัพท์มือถือของอินเนี่ย ตัวกล้องตัววิดีโอเนี่ย เราสามารถที่จะมีได้ถึง 1080p นะคะ เราก็จะได้ความชัดเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็มาตั้ง อินก็มาเจอตัวเมนูตรงนี้แล้วก็มาเซตนะคะ แล้วก็วันนี้อินก็จะมาแบ่งปันนะคะ หลังจากที่ถ้าใครนะคะ อยากให้มันเป็น 1080p ตามมือถือของเรานะคะ ให้เรากดที่ 3 จุดข้างตรงนี้ค่ะ มุมบนขวามือ แล้วกดตรงคำว่านะคะ โหมดประสิทธิภาพสูงนะคะ แล้วกดตรงคำว่าสั่งงานการวิเคราะห์ในตอนนี้ได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะบอกว่าสั่งงานในการวิเคราะห์ในตอนนี้เลยนะคะ กดเข้าไป มันก็จะวิ่งค่ะ เขาจะบอกอยู่แล้วว่ากำลังวิเคราะห์ประสิทธิภาพของฮาร์ดแวร์นะ กรุณาอย่าปิด KineMaster นะคะ หรือสลับหน้าจอไปแอปพลิเคชันอื่นๆ ระหว่างการดำเนินการต้องรอให้เขาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรากด ย้อนกลับไปได้เลยนะคะ เรา ของอินวิเคราะห์มาแล้วนะคะ อินจะทำให้ดูเฉยๆนะคะ ย้อนกลับไป ตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็น 1080p นะคะ ทีนี้เมื่อเราตั้งนะคะ กล้องให้มันเป็นความละเอียดที่ 1080 แล้ว เวลาเราถ่ายวิดีโอนะคะ เราจะถ่าย ที่ความละเอียด 1080 อยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราลองมาอัพ โหลดวิดีโอเข้าแอป KineMaster เพื่อที่จะดูว่า มันฟ้อง 720 นะคะ เป็นคัดลอก 720 อยู่ไหม ลองดูนะคะ แล้วไปที่ กล้องนะคะ วิดีโอตัวนี้อิน ถ่ายในความละเอียดที่ 1080 นะคะ เห็นไหมคะ เวลาที่เราตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเซตในระบบของ KineMaster ให้เป็น 1080 ปุ๊บ เมื่อเราเอา วิดีโอเข้ามาในแอป KineMaster นะคะ ที่เป็น 1080p มันจะไม่ถามคุณเลยค่ะว่า คุณจะต้องคัดลอกเป็น 720p นะคะ ไม่ต้องเลย มันจะขึ้นมาให้อัตโนมัติ แล้วภาพมันจะชัดค่ะ เดี๋ยวขอรีหน่อย นะคะ เห็นไหมคะ ภาพชัดมาก ทีนี้เวลาที่เราจะ เอา วิดีโอออกนะคะ ให้เรากดหยุดก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่แชร์ ทีนี้พอมาดูเมนู Export นะคะ ตรงหน้าจอ Export ที่เราจะเอานำวิดีโอออกนะคะ มันจะขึ้นคำว่าความตรงความละเอียดนะคะ มันจะมี Full HD มาให้ที่เป็น 1080p นะคะ เมื่อก่อนหน้านี้นะคะ ของอินเนี่ย มันจะมีแค่ 720p เท่านั้นเอง ทีเนี้ย อินก็เลยมาเจอวิธีการที่ทำให้มันเป็น 1080p นะคะ อินก็เลยเอามาแนะนำหลายๆคนนะคะ ที่อยากจะมีวิดีโอที่ชัดขึ้น นะคะ พอเรา export นะคะนำวิดีโอออกนะ ให้เรากดที่ว่า <coughs> 1080 นะคะ 1080 เฟรมนะคะ มันก็จะมีอยู่ที่ 30 นะคะ 30 ก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่อินลองเลือกที่ 60 แล้วก็โอเคอยู่ นะคะ แล้วก็ bitrate น่ะ ก็จะเลือกที่ สูงสุดนะคะ เพื่อให้ความชัดของวิดีโอนะคะ นี่คือวิธีการนะคะในการที่ทำให้วิดีโอเราชัดขึ้นนะคะ ผ่านแอป KineMaster นะคะ โดยการตั้งค่านิดหน่อยนะคะ จากในตัวมือถือของเรานะคะ แล้วก็ ตัวแอป KineMaster ค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่ทราบวิธีนี้นะคะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ อินบอกได้เลยว่ามัน work นะคะ แล้วก็อินฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของอินเพื่อเป็นกำลังใจให้อินด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ